สวัสดีครับ ผมเชฟวิน นี่คือ Channel Vegan Startup นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำซุปผักโขมกันนะครับทำง่ายมากๆ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว หอมหัวใหญ่จะเพิ่มความหวานให้กับซุปนะครับ เวลาเราทำซุปเราไม่ต้องหั่นละเอียดมากก็ได้นะครับ เราหั่นแบบนี้เลยก็ได้ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราจะปั่นอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะใช้มันฝรั่งหนึ่งหัวนะครับ ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัมนะครับ มันฝรั่งจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ซุปของเราข้นขึ้นนะครับ เราจะไม่ใช้แป้งอะไรเลย เราจะใช้แป้งจากมันฝรั่งแทน หลังจากปอกเปลือกแล้วนะครับ เราก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะครับ จะทำให้มันฝรั่งของเราไม่คล้ำแล้วก็ไม่ดำนะครับ แล้วก็เป็นการเอ่อเอาพวกแป้งออกด้วยนะครับ กระเทียมสามกลีบ แล้วเราก็จะใช้ผักโขมนะครับ เป็นผักโขมที่ผมซื้อมากรัมละยี่สิบกว่าบาทเองนะ ถูกมากวันนี้เราจะมาทำซุปกัน ในคลิปนี้นะครับผมได้เนยวีแกนจากออสเตรเลียมานะครับ Import อันนี้เป็นยี่ห้อ Peerless Food นะครับ ยี่ห้อ Peerless Food เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นเนยวีแกนนะครับ โหเขาขายเป็นกิโลแบบนี้เลยนะ ถ้าซื้อเนยมาแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเก็บใส่ทัพเปอร์แวร์นะ ให้มันไม่โดนอากาศนะครับ ก็จะได้เก็บรักษาคุณภาพได้ดีนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกเราจะใส่เนยนะครับ ผมใช้เนยประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ ใครไม่มีเนยวีแกนเราสามารถใช้น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะครับ ใส่เนยลงไปแล้วก็ใส่หอมใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กระเทียม กระเทียมผมใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ เป็นกระเทียมเม็ดใหญ่ มันจะกลิ่นไม่แรงเท่ากระเทียมไทยบ้านเรานะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ เกลือเนี่ยจะทำให้หอมใหญ่นะครับ ดึงน้ำออกมาแล้วก็ดึงรสชาติออกมาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้หอมเรานุ่มเร็วขึ้นด้วย แต่เราอย่าเพิ่งปรุงเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรุงอีกทีตอนท้ายเลยนะครับ ตอนนี้หอมเริ่มได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่มันฝรั่งนะครับ หลังจากนั้นผมจะใส่ผักโขมนะครับ ใส่ไปเลย ตอนนี้มันอาจจะดูเยอะนะครับ เดี๋ยวมันก็จะงวดลงเยอะเลยนะครับ มันจะหดเหลืออยู่นิดเดียว ในสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งผักโขมเอาไว้เป็นลูกซุปด้วยนะครับ เอาไว้เวลาปั่นเสร็จเนี่ยเราก็จะกิน ผักโขมเป็น ใบๆไว้ด้วยนะครับ จะไม่ปั่นทีเดียวหมด ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยนะครับ ว่าจะปั่นหมดเลยไหม หรือว่าจะแบ่งไว้ เป็นใบๆเอาไว้กินด้วยนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบแบบเป็นใบๆเผื่อไว้ด้วยนะ เวลากินแล้วมันจะอร่อยดีนะครับ ได้อรรถรสดีดูก้นกระทะด้วยนะครับว่า กระทะเราไหม้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าหม้อเราไหม้นะครับ มันจะทำให้ซุปเรามีกลิ่นเหม็น แล้วก็ทำให้สีของซุปเราคล้ำด้วยนะครับ พอมันสลดปุ๊บมันเหลืออยู่นิดเดียวเองนะครับ ผมจะใส่เกลือ พริกไทยนะครับ เวลาทำอาหารฝรั่งนะครับ ที่ผมเรียนมาเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ช้อนชาหรือว่าช้อนตวงเวลาตวงเกลือนะ เพราะมันจะทำให้เรากะลำบากนะครับ แล้วก็เวลาใช้นิ้วมือจับเนี่ยมันจะกะได้ง่ายกว่า แล้วมันก็ทำให้ทั่ววัตถุดิบมากกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผักสุกแล้ว เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะแบ่งผักออกมานะครับ เอาไว้ทำเป็นลูกซุป ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะใส่น้ำสต๊อกนะครับ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกผักนะครับ สำหรับใครไม่มีสต๊อกผักเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่น้ำเปล่าก็ได้นะ ผมจะเพิ่มความหอมของซุปด้วยการใส่ใบ bay leaf หนึ่งใบนะครับ เคี่ยวจนมันฝรั่งเริ่มสุกดีนะครับ แล้วก็ ให้ใบ bay leaf เขาได้ออกกลิ่น แล้วก็ ผักโขมมันได้ที่นะครับ ประมาณห้านาที โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ มันเริ่มนิ่มแล้ว พร้อมปั่นแล้ว ก่อนจะไปปั่นนะครับ อย่าลืมเอาใบ bay leaf ออกด้วยนะครับ ใครที่ใส่ใบกระวานไปใบ bay leaf นะครับ เพราะว่าถ้าเราปั่นไปเนี่ยมันจะขมมากเลยนะ นี่นะครับ เอาออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปั่นกันครับ ได้ซุปเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเขียวสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟอีกรอบนึงแล้วก็ปรุงรสชาตินะครับ แล้วก็ผมจะใส่ผักโขมที่เราแยกไว้นะครับ ลงไปเลย นี่ แล้วก็ปรุงรสชาตินะครับ ที่ผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆปรุงรสชาติตั้งแต่แรก เพราะว่าเวลาเราปั่นพวกหอม พวกกระเทียม พวก มันฝรั่งแล้วเนี่ย มันจะรสชาติมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะปั่นก่อน ให้รสชาติทุกอย่างมันรวมกันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยปรุงมันจะง่ายกว่านะ ตอนนี้ผมก็จะปรุง พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อย เกลือต้องชิมดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้สต๊อกผักที่มีรสชาติเค็มนะครับ เราจะ มันก็จะทำให้ซุปของเรามีรสเค็มอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องใส่เกลือเลยก็ได้ เพื่อนๆก็หมั่นชิมเอานะครับ แล้วก็ปรุงตามชอบได้เลย สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมไม่ใช้ครีมนะครับสำหรับใครที่ต้องการใส่ครีมเนี่ยหรือต้องการความมันนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณซุปเนี่ยเราสามารถใส่ครีมได้หลังจากที่เราปั่นนะครับ เราสามารถใส่ตอนนี้ได้เลยนะครับ การใส่ครีมเนี่ยมันก็จะทำให้อายุของซุปนะครับลดลงด้วยเพราะว่ามันเป็น dairy product เนาะพวกนมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้อายุการเก็บเนี่ยลดน้อยลง แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันร้อนได้ที่แล้วก็ชิมรสเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จัดเสิร์ฟได้เลย ซุปนะครับผมจะเสิร์ฟคู่กับแผ่นแป้งตอร์ติญ่านะครับที่ผมทำไว้เพื่อนๆสามารถดูสูตรในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เพื่อนๆจะเสิร์ฟกับกูตองก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซุปผักโขมสูตรนี้ไม่ใส่ครีมนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่ก็ใส่หลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ครีมลงไปนะครับทำเองได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานสามารถทำขายได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วอยากให้ผมทำเมนูอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ